GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ เมื่อช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ยช่วงประมาณมีนาเมษาเนี่ย GadGuan ได้ลอง Hyundai IONIQ ห้า ไป ซึ่งรถไฟฟ้าคันนั้นจาก Hyundai เนี่ยสำหรับผมแล้วมันเป็นรถที่ดูน่ารัก แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยแล้วค้นพบแต่ความดีความชอบซะจนแบบผมรู้สึกว่าทำไมยอดขายมันไม่ดีอ่ะด้วยราคาเหรอ หรือด้วยอะไรเหรอ ไม่เป็นไรครับ เพราะวันนี้ Hyundai ประเทศไทยทำให้ Hyundai IONIQ ห้า ดูน่าขับมากขึ้น เพราะที่อยู่ข้างๆผมนี้คือ Hyundai IONIQ ห้า N Line ชุดแต่ง N Line ที่หล่อเหลาเหมือน ห้า N ตัวซิ่ง ลงมาอยู่ในตัวปกติแล้วครับ แต่ไม่ใช่แค่ชุดแต่งนะครับ มันมีdetail หลาย ๆ อย่างที่อยากจะบอกว่าทำนอกจากรถคันนี้หล่อแล้วเนี่ย มีสเปคที่ใหม่กว่า Hyundai IONIQ ห้า ที่วันนี้เราจะไปดูกันนะครับผม ตามไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูรอบคันของ IONIQ ไฟว์ N Line กันนะครับผมโอเค อย่างแรกเลยนะครับ หน้าตารถทั้งคันทั้งหมดจะเหมือนกับ Hyundai IONIQ ห้า ตัวปกติ เปลี่ยนไปก็คือชุดแต่งกับ detail ต่างๆ และด้วยความที่ชุดแต่งอ่ะมันมีขนาดของโป่ง และมิติที่เพิ่มขึ้นอย่างละนิดอย่างละหน่อย รถทั้งคันมีขนาดที่อาจจะกว้างยาว รวมถึงตำแหน่งติ่งเล็กๆ น้อยๆอ่ะฝั่งละประมาณ สองถึงสามมิลลิเมตรซึ่งก็ไม่มีผลต่อมิติของการขับขี่นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวรถกันดีกว่าครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นสี white matte นะครับ ซึ่ง Hyundai IONIQ ห้า N Line ในประเทศไทยนะครับ จะมีสี matte ให้เลือก สาม สี โดยสีที่เขาชูโรงเป็นสีแดงนะครับผม แต่โชว์วันนี้เป็นสีขาวด้านธีม Parametric Pixel ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไฟหน้าที่สวยงามที่ผมชอบมากก็ยังอยู่เหมือนเดิม เส้นกระจังหน้าชิ้นนี้ก็อยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราจะได้แบชของ N Line ตัวนี้ที่บอกว่ารถคันนี้แต่งโดย N Line แล้วนะครับผม ชิ้นตรงนี้ที่เป็นคิ้วล่างจำได้ใช่ไหมครับว่า V Line ตัวเนี้ยมันจะเป็นเส้น ซึ่งเวลาติดตอนกลางคืนเนี่ยมันสวยมากเลย แต่เขาเพิ่มความดุดันด้วยการใส่ Parametric Pixel เข้าไปในชิ้นนี้เพื่อให้มันแทนเส้น พอ V Line ตัวนี้รวมกับชิ้นที่เป็น Parametric Pixel อันนี้เข้าไปเนี่ยมันดูเหมือน Checker Flag ดีเลยนะครับผม แล้วก็ชิ้นกันชนนะครับ มีการเปลี่ยนให้detail ของเขาเนี่ยดุดันมากขึ้นด้วยสีดำกับแถบตรงนี้นะครับ ที่ทำให้รถอ่ะมันดูสปอร์ตขึ้น เอาจริงชิ้นนี้ผมเห็นแล้วผมคิดถึงพวกสไตล์ของแบบ เอ เอ็ม จี หรือ M ของฝั่งเยอรมันเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นล่างนี้นะครับ นอกจากเป็นชิ้นดำแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นช่องอากาศสำหรับระบายลมและเข้าแบตเตอรี่นะครับผม ถัดมานิดนึงนะครับผมเมื่อเราดูมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ชิ้นกันชนนี้ไม่ใช่แค่กันชนสวยปกตินะครับผม เราเห็นตรงนี้ไหมครับ ช่องนี้ช่องจริงนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าการจัดอากาศของเขาผ่านตรงนี้เข้าซุ้มล้อแล้วผ่านยางเนี่ย น่าจะมีผลต่อ aerodynamic นิดนึง เพราะอย่างที่บอกไปครับว่า ถึงจะเป็นชุดแต่ง N แต่มันคือชุดแต่ง performance จาก Hyundai ที่คิดมาแล้วเพื่อให้เข้ากับรถครับผม ชิ้นต่อมาที่อยากบอกคือสวยมาก ลายนี้เฉพาะ ห้า N Line โดยเฉพาะได้เลยครับ เป็น ล้อ ยี่สิบ นิ้วที่ มีแบชตัว M แล้วก็มีการทำ ห้าก้านที่แบบเป็นก้านเล็กและที่สำคัญคือเขาทำแถบที่เป็นแบบแถบทึบเป็นแบบเหมือนล้อ aero แบบในรถไฟฟ้า ซึ่งนี่คือข้อพิสูจน์ว่ารถไฟฟ้าทำออกมาประมาณนึงแล้วเนี่ยล้อไม่ได้แบบดูแบบ aero รักโลกแล้วมันจะไม่สวย สวยสปอร์ตก็ทำได้นะครับผมพร้อมแบช N Line ตรงนี้ที่อยู่เหนือซุ้มล้อนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างของรถทั้งคันเนี่ยก็จะยังเป็นด้านข้างแบบเดียวกับ IONIQ ห้า เหมือนเดิม ซึ่งที่เพิ่มแล้วทำให้ผมรู้สึกชอบคือการที่เขาเติมสีดำเป็น No Black ตรงนี้ตรงประตูเข้าไปกับรถสีขาวด้านแบบนี้เนี่ยเฮ้ยสวยครับผม และด้านล่างนะครับชายล่างสเกิร์ตล่างที่เป็น N ชิ้นนี้นะครับจะเป็นสเกิร์ตสีดำเงาที่ตัดกับสีเทาชิ้นนี้ แล้วชิ้นเนี้ยเราไปสังเกตกับ IONIQ ห้า ตัวปกติก็ได้ครับว่ามันดูสปอร์ตขึ้น เพราะตัดกับเส้นของประตูต่างๆ เหล่านี้หล่อโคตรนะครับผมอ่ะถัดมาตรงนี้นิดนึงนะครับผมเราช่องชาร์จนะครับเป็นช่องชาร์จแบบเดิมนะครับที่เราจะมีตำแหน่งของ สถานะไฟต่างๆเนี้ยเหมือนเดิมเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมในเรื่องของไฟนะครับก็คือ รอบนี้นะครับ เนื่องจากตัวเนี้ยเป็นตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า แล้วเปรียบเสมือนตัว minor change ของตัว IONIQ ห้า เนี่ย แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เป็น แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ครับ และมอเตอร์นะครับ รับไปเลยครับ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับ ถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือ คนที่ซื้อตัว First Edition ไป สอง ล้านกว่าบาทเนี่ย เครื่อง <laughs> เครื่อง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะรถคันนี้ราคาเปิดตัวไม่ถึง สอง ล้านครับ โอเคต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับผม เอาละครับมาที่ด้านท้ายของ IONIQ ไฟว์ N Line ครับ ดีไซน์หลักๆเนี่ยก็ยังเป็นดีไซน์แบบเดียวกับ IONIQ ห้า ตัวปกตินะครับ เรามีชิ้นสปอยเลอร์หลังตรงนี้กับชิ้นตรงนี้ที่ยังเป็นเหมือนของเดิมจาก IONIQ ห้า แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือชิ้นกันชนนี้ครับ ชิ้นกันชนนี้มีการเปลี่ยนใหม่ ถ้าเทียบกับตัวปกติเนี่ย ตัวปกติมันจะดูเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง แต่ชิ้นนี้จะให้อารมณ์เหมือนกับตัว IONIQ ห้า เอ็น ตัวซิ่ง เพราะเราจะได้ชิ้นดำชิ้นนี้กับ diffuser ล่างนะครับ มันจะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกันแต่ช่องนี้เป็นช่องหลอกนะครับ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยทำให้รถมันดูดุดันมากขึ้น แล้วพอเราหันมองด้านข้างดีๆเนี่ยทะแยงจากมุมเนี้ยไปหาเขาอะเราจะพบว่าโป่งล้อกับซุ้มล้อหน้าเนี่ยมันจะมีการตีโป่งขึ้นเพิ่มจากนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับกว้างและก็เป็นมัดกล้ามแบบเดียวกับ IONIQ ห้า เอ็น ภายนอกเนี่ยโดยรวมก็คือเขาทำให้ IONIQ ห้า ที่เป็นรถไฟฟ้าดูแบบว่า future นิยายวิทยาศาสตร์คันนั้นอะกลายเป็นรถ future วิทยาศาสตร์ฉบับดูผู้ชายอะมันดูซิ่งมากเลยอะเอางี้แต่ไม่ใช่แค่นี้นะที่ข้างนอกที่เราเห็นอะข้างในก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับผมความใหม่ของเขามีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับเข้ามาอยู่ในภายในของ IONIQ ไฟว์ N Line กันแล้วนะครับผมภายในนะครับเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับ IONIQ ห้า ตัวปกตินะครับเพราะว่าเราได้โมเดลที่เป็นโมเดล Minor Change แล้วฉะนั้นมองไปอันดับแรกเลยคือจอ สิบสอง สองจุดสาม นิ้วกับจอคนขับเนี่ยจำได้ไหมครับ ของเดิมจะเป็นจอที่ดูแบบมีกรอบหนาๆสีขาวครอบตรงนี้ซ้ายขวา แล้วก็แบบมันดูไม่ทันสมัยเท่าไหร่ มาแล้วครับ เอาจอเต็มๆ สวยๆ กรอบดำดูชิดๆ แบบเดียวกับ IONIQ ห้า ตัวซิ่งไปเลยครับ พร้อมกับ ยู ไอ เมนูที่ออกแบบใหม่หมด ไม่ดูเป็นโทรศัพท์ซัมซุงยุคเก่าแบบที่เราเคยขับกันแล้วนะครับผมโอเคต่ออย่างต่อมานะครับ เราได้พวงมาลัยของ N ที่สวยมาก เป็นตัวพวงมาลัยที่ผมชอบมาก เพราะว่าที่ IONIQ Lab เนี่ยเขามีพวงมาลัยเปล่าๆ วางไว้โชว์นะ ซึ่งผมจับทีไรผมก็จะบอกว่าสวยมากจริงๆครับผม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือเราไม่ได้ N Green Boost กับปุ่มฟังก์ชันแบบเดียวกับ IONIQ ห้า ตัวซิ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามี Drive Mode ตรงนี้ที่เป็นปุ่มแดงแบบกดปุ๊บปรับโหมดได้ปั๊บ แบบบอกว่า grip จับนี่คือแบบอืมใช่มากเลย คือลืมภาพ IONIQ ห้า ตัวปกติที่เป็นพวงมาลัยแบบว่าที่เป็น สาม จุดรหัสมอสตัว H นั่นน่ะลืมไปได้เลยครับ อันนี้คือแบบว่ามันสวยมากมากครับ และวัสดุหลักนะครับ ไม่ใช่วัสดุแบบดูแบบเออรักโลกอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไปแน่ ๆ ก็คือภายในของ IONIQ ห้า N Line ทั้งหมดนะครับ จะใช้หนังสลับกับ Alcantara นี่ครับหนังนี่คือ Alcantara ในห้องโดยสารหลาย ๆ element เลย เราจะได้ตรงเนี้ยจุดที่เราสัมผัสได้เป็นหนัง หรือจุดบางจุดที่สัมผัสได้ก็เป็น Alcantara ซึ่งพอผสมกันแล้ว stitching สีแดงตัดกันเนี้ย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 ในหลาย ๆ จุดเนี้ยรถซิ่งครับรถซิ่งแล้วครับ ลุคซิ่งแล้วครับ ไม่ต้องปรับเครื่องก็ดูซิ่งแล้วครับผมเพราะเราถือคติว่าเราเติมสีแดงเราก็แรงสามเท่าได้อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค สุนทรีต่อมาครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ Premium Sound System แปด ลำโพงก็ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับผม จุดต่อมาที่เปลี่ยนคือจำไอชิ้นกลางนี้ได้ใช่ไหมครับ ที่เราชมว่า เอ้ยมันเป็นคอนโซลกลางที่น่ารักมากเลย เพราะมันเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้ แบบว่ารับกับสรีระใครก็ตาม island ตรงกลางมีการนำปุ่มที่ใช้บ่อยๆเนี่ยมาเสริมไว้ตรงนี้ที่วางแก้วที่ดูแบบดูดีดูแพงขึ้น แล้วก็แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายย้ายมาไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยพร้อมที่วางของตรงกลางตรงนี้ที่ยังวางกระเป๋าถือหรือวางของได้แบบว่าแมวน่าจะวางได้หนึ่งตัวพอดีอะครับผมพร้อมกับนี่ที่เก็บของตรงนี้อีกชั้นหนึ่งพร้อมกับวัสดุที่ดูเป็น piano black ตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยทำให้รถอ่ะมันดูสวยขึ้นและดีขึ้น พร้อมกับอุโมงค์กลางตรงนี้ที่สามารถเดินผ่านได้ พร้อมกับเก๊ะ อ่าเป็นเก๊ะแล้วนะครับอ่าไม่ใช่เป็นลิ้นชักแบบรุ่นที่แล้วนะครับผมแล้วก็หลังคากระจกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม พร้อมกับเกียร์ก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม กระจกมองข้างพร้อมกล้องอะไรต่างๆ เหมือนเดิมรายละเอียดของตัว สองพันยี่สิบห้า ในการ minor change เนี่ยหลาย ๆ จุดปรับให้มันน่าใช้ขึ้น หยิบจับต่างๆ ง่ายขึ้น และลุคของเขาว่าดูทันสมัยมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่าเบาะหลังผมไม่ซีเรียสนะ เพราะดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะนั่งสบายเหมือนตัวที่แล้วเหมือนเดิมนะครับผมแต่การเปลี่ยนเป็นวัสดุหนังกับ Alcantara เนี่ยทำให้สัมผัสในการใช้งานอ่ะผมว่ามันพรีเมียมมากขึ้นแหละ เพราะผมไม่ได้แอนตี้กับวัสดุรักโลกแบบวัสดุรีไซเคิลอะไรนะ แต่แน่นอนครับว่าของพวกเนี้ยพอนั่งอ่ะมันจะรู้สึกดีอ๋อแถมให้อย่างนะครับพอมันเป็น Alcantara แล้วอย่าลืมนะครับทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่ทำความสะอาดมันเก็บฝุ่นพอสมควรเลยนะครับผม โดยรวมเนี่ยอยากบอกว่าทำให้รถคันเดิมที่แบบดูแบบ ล้ำๆน่ารักน่ารักอะ ดูแล้วแบบถูกใจมากๆ ถูกใจคุณผู้ชายรักรถซิ่งจริงๆ ถึงมันจะไม่ต้องซิ่งก็ตาม อุ้ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งนอกจากแบตเตอรี่ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์แล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็คือปรับนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับผม แล้วก็ระยะทางวิ่งนะครับ พอได้แบต แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ ระยะทางวิ่งจึงทะลุไปที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้เห็นกันไปแล้ว อยากบอกว่าตัวจริงผมเห็นแล้วผมอยากบอกว่ามันสวยมาก จนกอไก่หมดโลกเลยนะครับผมสำหรับ Hyundai IONIQ ห้า N Line นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ เป็นสีด้าน สาม สี แล้วก็เป็นสีเงา สอง สีนะครับผม โดยที่สีด้านที่เราเห็นนี่ก็คือ matte white นะครับ แล้วก็สีโปรโมทเขาเป็นแดงด้านนะครับ ซึ่งแดงด้านยังไม่เห็น แต่เราจะได้เห็นที่ Bangkok International Motor Show รอบปีนี้แน่นอนครับผม
และราคานะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม
รถเป็นรถ by order เท่านั้น แปลว่าถ้าเราเดินไปโชว์รูมที่ขายฮุนไดไฟฟ้าเนี่ย แล้วบอกว่า เอ้ย ฉันจะเอา IONIQ ห้า N Line เลย ไม่มีนะครับ ต้องไปทำเรื่องจอง เลือกสี สั่งนะครับ แล้วก็รอผลิตจากเกาหลี แล้วก็ส่งมาให้นะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับผม แล้วก็นอกจากสีเนี่ยมี ห้า สีภายในสีเดียวนะครับ ก็คือเป็นดำหนังดำตัด Alcantara อย่างนี้ครับผม ตัวจริงนะครับ สามารถมาดูได้ที่ IONIQ Lab นะครับ True Digital Park หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ผมมีให้ดูมีให้ลองสัมผัสได้นะครับ แล้วก็สามารถลองขับ Hyundai IONIQ ห้า สักนิดนึง แถวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม และทั้งหมดนี้คือ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า Hyundai IONIQ ห้า N Line ตัวจริงมาดูกันได้นะครับ ผมอยากบอกเลยว่ารถไฟฟ้าคันนี้เปลี่ยนจากความไฮเทคเป็นความหล่อมาก จากใจเลย และยังไม่จบนะครับ Hyundai จะมีรถเปิดตัวอีกประมาณ สองถึงสาม รุ่นใน Bangkok International Motor Show รอบนี้แน่นอน พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ